เอาสวัสดีค่ะก่อน
อุ้ยอุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาตัดลูกฟักแม้วกันนะคะ
อืม
เดี๋ยวเอาวางใส่ตะกร้าเลยลูก นี่ค่ะ เราก็จะมาทำนี่ค่ะ วันนี้ให้ลูกสาวมาตัดให้ มาซอยตัดเด้อค่ะ นี่ค่ะ ตัดให้หมดเลยนะลูกตรงนี้ เพราะมันแก่แล้ว
มันเจ็บ
มันเจ็บ เจ็บจังใดล่ะ เจ็บมาอันหยัง <laughs> มันมีหนาม <laughs> มีหนามโอ้ทุกคนเบิ่งมันแก่แล้วอย่าโยนแห้งติล่ะลูก
มันเจ็บ
มันเจ็บหม่องใดล่ะ มันบ่ได้กัดได้สิมาเจ็บ
มันกัดอยู่นี่
มันกัดอยู่ โอ้ มันกัด มันปากก็ซั่น
เออ
มันบ่แม่นบลูน้อยเด้อลูกสิได้กัด โอ้ยลูกแม่ โอ้ยเก็บ
อ้าว
เอาถุงมือไหมถ้างั้นนะ
อืมอุ้ยเลือด
เลือดออก เลือดมาแต่ไสล่ะลูก
ไม่รู้
อ๋อ นี่นี่ต้นอันนี้มันสีแดงนี่ เลือดออกฟักแม้วเลือดออกแล้วบัดที่นี่ทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็ชีวิตประจำวันของเฮาสองแม่ลูกเด้อค่ะทุกคน นี่ค่ะ หลังจากที่พ่อเสียแล้วเราก็อยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ เราก็ปลูกผักกินเอง
อืม
เนี่ยค่ะ ทุกคนเดี๋ยวพายุเริ่มสิเข้าแล้วเด้อค่ะ ประมาณอันนั้นวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นี้ก็ฝนตกคักแล้วค่ะ ปกติมื้อนี้ล่ะค่ะ ฝนตกแฮงกับมื้อวานนี่แต่ว่าบ่มีฝนเลยค่ะ มีอยู่นิดหน่อย มีอยู่นิดหน่อยช่วงกลางคืน เอาออกได้ไหมล่ะลูก อุ้ยนั่นลูก นี่นี่นี่อยู่ในตะกร้า มันกัดบ่ ลูกบอกมันกัดเด้อค่ะ มันมีปากเหมือนบลูเลยเนาะ
อุ้ยเสร็จแล้ว
อย่าไปทางนู้นอีกค่ะมาค่ะทุกคนนี่ค่ะตัดออกจากปุ่มนี้ได้ซ้ำนี้แล้วเฮาก็สิย่างมาตัดทางนี้
อันนี้
อันนี้มันร่วงเองลูก อันนี้มันร่วง อันนู้นเดี๋ยวมาม่าตัดเอง อันนู้นมันมีหนาม
อืม
เดี๋ยวมาม่าจะบอกหนูว่าตัดอันไหนนะ ตัดอันนี้ นี่ เอาอันนี้ อันนั้นมันเริ่มแก่แล้วลูก นี่ค่ะ
มา
นี่มาใส่ตะกร้านี่ก็ได้นี่นะคะทุกคน แล้วก็ลูกนี้ลูก มันลูกนะ
นี่
อย่า ฝากช่วยดูเราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ อันนี้ลูก ลูกนี้ แล้วก็ลูกนี้ อย่า ฝากติดตามเราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ นี่ค่ะ เอากระสิออกมาพยายาม
อันไหน
เอาอันนู้นข้างล่างนั่นอีกลูก
ตรงไหน
ตรงนู้นอย่า
นี่
อือฮึ นี่ค่ะ ถ้านางไม่มีเรียนก็จะให้นางช่วยทำคลิปนะคะทุกคน
ตรงไหน
นี่ลูกทั้งนี้ลูกมันไง เดี๋ยวเอายกตะกร้ามาด้วย จะได้ไม่ต้องเดินไกล เออ หนักบ่ลูกหนักไหม
บ่
เอาวาง อย่า นี่เอาลูกนี่ ระวังในมันมีหนาม อย่า แล้วก็เอาสองลูกนี่ลูก อย่า อือฮึ
อ้าว
อ๋อโดนอะไรอ่ะ
อาย
แล้วก็ลูกนี้ลูก เอาลูกนี้น้ำ โอ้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 ยลูกแม่คุณน่ะอุ้ยมันล่วง มันหนักคักค่ะทุกคนมันเลยล่วง นี่ตัดลูกนี้น้ำลูกนี่ตัดลูกนี้ด้วย
อุ้ย
เอาลูกนี้น้ำ เอาเดินดูซิว่าลูกไหนมันโตแล้ว จะได้ตัดออกนี่เอาข้างบนนี่เลยนี่
ไหน
มันข้างบนหู้นี่น้ำลูก นี่ นี่ค่ะ ตัด โอ้ยก็ได้หลายอยู่ได้ละค่ะแต่10 กว่าลูกเหรอ ได้10 กว่าลูกแล้วเนาะลูกเนาะ เอาลูกนี้น้ำบ่
เอาอยู่บ่
เอาลูกนี้ อย่า อือฮึ เดี๋ยว แล้วก็เอาลูกนี่ลูกเอาลูกนั้นด้วย อือฮึ แต่ลูกเก็บลูกที่มันเป็นหนามให้เด้อค่ะทุกคน
อืม
ดูสิคะ เอาหยิบเอาตรงหูมันนะลูกเอาใบมันออกโหลด
อ่ะ
อย่า
อุ้ย
อย่า เอาแท่นที่สิจับข้างล่างไว้เนาะ มีลูกเดียวนี่ค่ะทุกคนที่มีหนาม
เห็นว่าได้อุ้ย
บ่ได้บ่
มัน อุ้ย
มีอยู่ลูกเดียวนี่ค่ะแต่ต้นมันก็พันธุ์เดียวกันหมดนะคะแต่ลูกนี้คือแปลก อันนั้นเดี๋ยวมามาตัดเองก็ได้
เอ้ย
มาเดี๋ยวมามาเก็บเองก็ได้